มือเ้ียาก็จะมาลินแมบซอมบี้เนาะกับบักคิวคอเสียงดีดูเสือกแม่เอาก็ตามแน่น,นอะมือเดเยาก็จะมาลินแมปแอันไฮเดซอมบี้เรือมแมปเฮียอย่างกูเลยนัมเบอร์คิวซึ่งตอนนี้คอยกูมฮู้ตเลยว่าคอยสร้างศัพท์เออและอีกอย่างคอยเข้ามาปุ๊บคอยไปซุ่มสปินวได้ปืนซึ่งคอยกระคนมากเลยมันยิงได้ซึ่งคอยก็เป็นสายป,ปืนเนาะเออแม่งกูสร้างศัพท์คนกูยังมฮูโตเลยเออไปวันนี้เราก็เข้ามาเรียบร้อยเนาะ เขาก็จะไปเลยวันหยุดเดียวนี้คอยจะลงคลิปเธอแบบไล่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 แบบคอยมาได้ลงคลิปมาแบบโดนเป็นสิบล้านพันปีเนาะยิงสบีเออแม่งแมบนี้ไอ้เหี้ยกลัวแล้วเป็นอย่างเขาเคลื่อนมาอวยแบบนี้หลายใช่ปะอือือแม่งส่วนนี้กูก็เป็นวัดเดนเสียงกูเลยเฮียแบบนี้แล้วก็เป็นไอนามเออปิ้วเออเซ็สมบูรณ์วิ่งบานี้เขาก็จะมาต่อเนาะ มารอสกิลบังเออสกิลนรกกระสุนไอ้แย่แม่งสกิลนี่คือเท่แต่ปะต่อมาแจ็คพอตไอ้แย่สกิลแจ็คพอตคือเฮียแต่ปะกูมักสกิลนรกกระสุนเออสกิลนรกกระสุนกว่าเท่ที่สุดละเออบ้านนี่มาจัดการบพ่อครัวก่อนแม่งบักคบอครัวนี่โคตรเฮียเลยจัดการเขาเดินกระบายเขาบัคิวจัดการซะมาบ้านนี้เขาจิ้มมันจัดการพวกซอมบี้หัวควายแล้วก็ใไซสกิลเฮ้ยไอ้แย่แม่งซอมบี้มึงมาบังคับพ่อ่ะแต่สกิลเท่เท่ไหม โดนเตะฮะนะตนัวปืนคู่แตะฮะนะเออฮะแหละคือสก,กิลไปรุดโอ้โโอโอบาลนี่เอาคือจะมาด้านแวมไพร์เนะมมาะเอียแวมไพร์ห้าดิจัดการยากแต่ว่าหุ้ยสัตว์ฮีแม,ม่มึงนี่บมกแวมไพร์เออยิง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 อะไรคิวเออยิงมันเลยกูนี่นายยิงมันบอลนี่ยิงโอวแม่งกูกระว่ามัวเออบาลนี่เขาก็มาด้านสุดท้ายแล้วเนาะไอ้เฮียแม่งด้านสุดท้ายหรือว่าด้านเฮียอย่างกูบอกแหละ เออที่เอมันคือด่านสุดท้ายอ้เฮยกูลงเออยิงซอมบี้ไปเรื่อยไอ้เฮายิงซอมบี้เอ้ยบักนัสเกตบอลนี่กูสั่งมึงบารนี้ใซส์สกิลเฮ้บารนี่เฮนสกิลสั่นแล้วอ้เฮามันสกิลโคตรเท่อะกูตายโดยบุหูวโตเออบารนี้จัดการไปเรื่อยๆเออ,อ,มมเอ,อ,เอ,อบักนัทกีดบอลน,นี่กูโคตรสังนนรสนนส่งมึงเลยเอ้เฮยแม่งโยนมาเซอร์กูนนกนนกตลอดยิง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 ปิ้วเฮ้ยบารนี้เฮลิคอปเตอร์ก็มา อย่าบอกได้ว่าเกมจบสนิทอย่าบอกได้ไอ้เหี้ยม่งเกมจบสนิทอู้แต่บ a กคิวตาย